โดนแล้วครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมแบงค์นะครับ Fishing by Bank Channel นะ วันนี้เรามีทริปมาหาปลาพวงนะผม ก็ซึ่งผมก็อยู่ที่ มันเป็นเหมือนลำธารนะผมน้ำไหลมาเนี่ยครับ มันจะเป็นแอ่งแอ่งนะผม เป็นวังนะ เหมือนน้ำตกนะผมแต่ว่าไม่เชิงนะครับน้ำตกมันจะอยู่อีกไกลนะผมข้างบน ผมยังไม่ไปไกลขนาดนั้นนะครับจะมาแค่แอ่งเล็กๆตรงนี้ครับ คือมันจะมีปลาพวงอยู่นะครับไซส์ใหญ่ๆก็แค่ 2-3 ขีดนะผมไซส์จะไม่ใหญ่มากนะ แต่แรงมันดีมากนะผม อ้าว ปลาพวงผมหาย What ถุงรั่วแน่เลย ขออภัยด้วยนะผมกล้องที่มัวมัวนะผมเพราะว่า ฝนมันตกนะ คือชุดผมก็เปียกหมดแล้วตอนเนี้ย ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกนะผมว่าผมใช้อะไรตกมันนะครับ นี่เลยครับ มันคือผลไม้นะครับผมนี่ เงาะอะ แต่หลังจากที่เมื่อวานผมได้ไปลองเทสมาแล้วนะ บอกเลยว่า กินดีมาก นี่ครับผมเดี๋ยวลองดูตรงนี้ก่อน ว่ามีปลาไหม เอ้ยมีว่ะ แต่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ ไปหมายบนดีกว่า โอ้ผมก็จะเดินเลาะลำธารไปเรื่อยๆ นี่ไงเราเจอบ่อแล้ว ตรงนี้ครับ บอกเลยเมื่อวานเนี่ยได้เพียบ แต่วันนี้ไม่รู้จะไปหมดหรือเปล่านะ อุ้ยมีตัวใหญ่อยู่นะครับ ตอนให้เรียบร้อย วางมีดวางอะไรไว้ อันนี้เงาะได้ปอกไว้แล้ว หั่นชิ้นบางๆนะ หมายนี้เป็นลำธารในเขื่อนบางลางนะผมตามเขื่อนบางลางนะมันจะมี หมายแบบนี้อยู่ ฟ้าก็ร้องด้วยผมก็กลัวฟ้าผ่านะ ไปลองกันเลย หย่อนไป อุ๊ยไม่ถึงว่ะ กินแล้วกินแล้ว ไม่ใช่ปลาพวงฮะปลาซิวฮะตอนนี้ หลุดไปแล้วโอ้โห ปลาซิวฮะไม่ใช่ปลาพวงนะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องขยับไปข้างบนนะเดี๋ยวเอานี้ไว้ขังปลานะครับ แต้มแรกเป็นปลาซิวนะบินไปแล้วฮะ นะผม นี่หมายนี้เลย ครับมายืนตรงนี้ฮะ ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่านะฮะ โอเค หยอดไปแล้ว นั่นมากินแล้ว ปลาพวงไม่ค่อยออกครับผม แก้ที่เหยื่อนะครับ เหยื่อมันเล็กไปฮะ ลืมไปว่าเมื่อวานผมใช้เหยื่อก้อนเบอเริ่มเลย กินแล้ว โดนแล้วครับ โดนแล้วกินแล้วก็โดนเลยครับส่งสาย นี่ครับปลาพวงของแท้นะครับ แต่ว่าไซส์มันก็จะประมาณนี้นะผมคือมันใหญ่แล้วแหละไม่ใช่ว่ามันเล็กนะ มันเป็นไซส์ที่ใหญ่แล้วนะครับสำหรับที่นี่นะ โอ้โห ได้เล่นปลาพวงแบบนี้ก็มันอยู่นะ เนี่ยครับผมสีมันจะสีทองนะ เนี่ยครับปลาพวงครับ ไม่รู้เซ็นเซอร์หรือเปล่านะ เนี่ยครับสีมันจะออกทองทองเนี่ยมันจะสะท้อนแสง นี่สีทองทองนะ เนี่ยครับไซส์ก็ประมาณนี้ครับ ที่นี่ก็ใหญ่แล้วนะสำหรับตัวนี้นะ โอ้โห เดี๋ยว ผมจะเอากลับไปกินนะผม กลับไปรับประทานเป็นวิถีชาวบ้านนะ จะขังไว้ในนี้ก่อน ตัวมันลื่นมากนะผม คือแบบจับไม่อยู่อะนะฮะตัวมันลื่นมาก หย่อนให้ไปกลาง หย่อนให้ไปลงไปร่องกลางร่องใหญ่นะผมตัวใหญ่มันจะมากินนะ ไปแล้ว วู้ฮู้ มาอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะครับตอนที่ผมวัดปลานะเดี๋ยวผมต้องไปเช็คอีกกล้องอีกทีนึง เฮ้ยเหมือนเห็นช่องน้ำไหลตรงนั้นว่ะเดี๋ยวลองไปหย่อนดูดิ นี่ไง อู้มาแล้ว อู้ตกอยู่ในช่อง อู้ มาอีกแล้วฮะ ตกอยู่ในช่องฮะเดี๋ยวผมจะเอามีดมาเคลียร์หญ้าก่อน โอ้โหตกอยู่ในช่องฮะ โดนเลยฮะ ตกอยู่ในช่องเล็กๆอะ